กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Fruit of the New World เกมมือถือ One Piece Idle RPG จัดทีมต่อสู้มาใหม่จากทางค่าย X seven Game ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ด แจก tier list ตัวละครที่ควรหาปั้นใช้ยาวๆ ยันจบเกมได้เลยนะครับ อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดกดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่คำสั่งล่างสุดตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่คำสั่งคูปองตรงนี้ครับ โค้ดเราหาได้จากไหนใช่ไหมครับผม มาที่โลโก้ X seven Game ตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่กล่องของขวัญตรงนี้ครับ มาที่รหัสของขวัญในส่วนนี้ก็จะเป็นโค้ดที่ทาง X seven Game แจกนะครับผม ให้ทุกคนกดคัดลอก แล้วก็มาวางที่ช่องตรงนี้ได้เลยครับ กดกรอกได้เลยนะ แล้วก็มากดที่เติมโค้ดตรงนี้ พอเรากรอกโค้ดครบทั้งหมดทุกโค้ดแล้วนะครับผมให้เรามารับที่ซองจดหมายตรงนี้ครับ มันจะแจกคูปองเงินสดอยู่นะครับผมประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แล้วก็จะแจกผลไม้ทองนะครับผมหรือว่าเพชรเนาะแจกแบบยับยับเลยนะครับแล้วก็จะแจกพวกกล่องเลือกทรัพยากรเนาะแล้วก็แจกตั๋วกาชานะครับผมสีส้มหนึ่งร้อยใบ แล้วก็ตั๋วกาชาแบบเลือกฝ่าย ยี่สิบ ใบเนาะแล้วก็ถั่วส้มอีก แปดสิบ เลือกฝ่ายอีก สามสิบ นะครับ แล้วก็ผลไม้ทอง แจกเยอะนะ เห็นไหมครับ แล้วก็ตั๋วกาชาเลือกฝ่ายอีก ห้าสิบ นะครับผมรวมๆแล้วประมาณ สองร้อย กว่าใบนะทุกคนที่เราจะได้รับเนาะตอนต้นเกมสามารถเติมได้เลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
ต่อไปจะเป็น tier list ตัวละคร ผมขออนุญาตขึ้น tier list ตัวละครให้นะครับ tier list ตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็จะมีทั้งหมดอ่าหก tier list นะครับผม จะมี tier meta เอส เอส tier S A B C อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวละครใน tier ต่างๆกันเลยครับผมอ่า tier แรกครับผมจะเป็น tier meta นะครับผมอ่าก็จะเป็น สี่ตัวละครของฝ่ายสีม่วงนะครับผมอ่าลูฟี่เทพนิกะ โซโลร่างอาชูล่าแล้วก็ซันจิ แล้วก็แฮนค็อกนะครับผมสี่ตัวละครนี้นะครับผมไม่สามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชานะครับเราสามารถหาได้จากกิจกรรมเท่านั้นนะครับผมอ่าตอนนี้ก็ ในเกมยังไม่มีกิจกรรมที่จะได้รับสี่ตัวละครนี้นะครับผมรอทาง ทางเกมอัปเดตมานะครับทุกคนถ้าใครมีสี่ตัวละครนี้อยู่ในทีมนะครับสามารถปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะครับผม ปั้นใช้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมได้เลยนะ ใครมีใน ไอ ดี โคตรเทพเลยนะครับผมผมบอกเลยครับสี่ตัวละครนี้ นะครับ อ่าเล่นได้ทุกเนื้อหาผมไม่ว่าจะเป็น พี วี พี พี วี อี ลง dungeon ไต่หอคอย เล่นได้หมดนะครับผมสำหรับสี่ตัวละครนี้นะครับ แนะนำให้หาไว้เลยนะครับผมถ้ามีมาในกิจกรรมนะครับอย่าลืมหาตัวละครตัวซ้ำด้วยนะครับผมเพื่อทำการอัพดงอัพดาวด้วยนะครับผมว่าน่าจะหายากแน่นอนนะครับทุกคน อันนี้ก็ลองหาไว้ในทีมได้เลยนะครับผมปั้นใช้ยาวๆ อ่าต่อไปครับผม tier เอส เอส ครับผมอ่า tier นี้ครับผมตัวละครส่วนมากก็จะเป็นพวกตัวละคร ฝ่ายสีทองแล้วก็ฝ่ายสีแดงนะครับ อ่าติดมาแค่หนึ่งตัวครับผมมีฮอกนะมีฮอกจะเป็นฝ่ายสีเขียวนะครับผมจะอยู่ใน tier เอส เอส นะครับ อ่าตัวละครใน tier เอส เอส นะครับผมบางตัวอาจจะยังไม่เข้าในเกมนะครับผมรอทางเกมอัปเดตเนาะอันนี้จะเป็น tier list ล่าสุดนะครับทุกคนอ่าใช้ดูไว้เป็นแนวทางในการปั้นตัวละครได้เหมือนกันนะครับผม สำหรับตัวละครใน tier เอส เอส นะครับผมถ้าใครมีอยู่ในทีมนะครับ สามารถเล่นได้ยาวๆปั้นใช้ยาวๆได้เลยครับผมไม่ว่าจะเป็น พี วี อี พี วี พี ไต่หอคอยลง dungeon สามารถเล่นได้หมดครับทุกคน อ่าแล้วก็อย่าลืมหาตัวละครตัวซ้ำด้วยนะครับผมเพื่อทำการอัพดงอัพดาวนะ อ่าบอกเลยครับผมถ้าใครมีตัวละครพวกนี้อยู่ในทีมครับผมเทพแน่นอนนะครับ อ่าต่อไป tier เอส ครับผมอ่าส่วนมากก็จะเป็นพวกตัวละครฝ่ายสีแดงแล้วก็ฝ่ายสีทองเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกราฟอ่าบิ๊กมัม อ่าพวก อะไรวะอ่าพวกเอเนลพวกอะไรพวกนี้เนาะ อ่าก็จะมีปนๆกันมาครับผมพวกตัวละครฝ่ายสีส้มสี เขียวสีฟ้านะครับผมถ้าใครครับผมสุ่มได้ตั้งแต่ต้นเกมครับผม tier เอส นะครับผมเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมได้เหมือนกันนะแต่แนะนำให้หาตัวละครตัวซ้ำมานะครับผม อัพดงอัพดาวให้เยอะๆไปเลยนะครับ อ่าในช่วงต้นเกมนะครับผมทางเกมมันจะแจกคูปองส่วนลดให้เราอยู่เนาะแล้วก็แจกตัวกาชานะครับผม อ่าตามที่ผมบอกตอนต้นคลิปเนาะได้จากการกรอกโค้ดแล้วก็ ได้จากกิจกรรมนะครับผมสิทธิพิเศษสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับแนะนำให้เปิดหาได้เลยนะครับผมสำหรับตัวละครพวก tier S เนาะเล่นได้ทุกเนื้อหาเหมือนกันนะครับผม พี วี พี พี วี อี ลง dungeon แต่คอยเล่นได้หมดนะครับแต่แนะนำแต่แนะนำให้อัพดงอัพดาวให้เยอะๆไปเลยนะครับผมถ้าใครจะปั้นเนาะต่อไป tier A ครับผมอ่า tier นี้นะครับ สามารถเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมยันกลางเกมนะครับผมถ้าใครจะปั้นใช้ยาวๆแนะนำให้ อัพดงอัพดาวเยอะๆไว้เลยนะครับผมแนะนำให้หาตัวละครที่เป็นสาย damage แล้วก็สาย support เนาะสำหรับ tier A นะผมถ้าใครจะปั้นใช้ยาวๆนะครับอ่าต่อมา tier B แล้วก็ tier C ครับผมสอง tier นี้ใช้ดีตอนต้นเกมนะครับผม นะไม่แนะนำให้ปั้นใช้ยาวๆนะครับถ้าใครจะปั้นใช้ยาวๆก็แนะนำให้อัพดงอัพดาวให้เยอะๆไปเลยนะครับผมสำหรับตัวละคร tier B แล้วก็ tier C เนาะ อ่าผมขออนุญาตสรุปให้เลยละกันนะครับผมเรา ควรหาตัวละคร tier ไหนนะครับทุกคน อ่าแนะนำให้หาตัวละคร tier meta ครับทุกคนสี่ตัวละครนี้แต่มันยังไม่เข้าเกมเนาะ ก็แนะนำให้หาตัวละครพวก tier เอส เอส แล้วก็ tier S ใช้ไปก่อนนะครับผมสามารถปั้นใช้ยาวๆได้เหมือนกันนะครับผมเล่นได้ทุกเนื้อหาเนาะ พี วี อี พี วี พี ไต่หอคอยลง dungeon เล่นได้หมดนะครับ อ่าเกมนี้ก็มีกิจกรรมแจกคูปองเนาะตามที่ผมบอกเลยนะครับผม สายฟรี ผู้เล่นใหม่สายเติมน้อย อยู่ได้สบายๆนะครับผม อ่าลองมาเล่นดูนะครับผมสำหรับเกมนี้ แจกฟรียับยับเลยนะครับ เริ่มต้นมานะครับทุกคนตัวเกมมันจะแจกคูปองหกร้อยสี่สิบแปดคูปองเนาะใช้แทนเงินสดได้นะครับแล้วก็เราจะได้รับอีก นะครับจากการเติมโค้ดนะเนี่ยเห็นไหมครับได้รับอีกหนึ่งครั้งเนาะ รวมๆแล้วประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าคูปองนะครับผมที่เราจะได้รับแบบฟรีๆนะ อ่าแล้วก็จะแจกพวกอ่าผลไม้ทองเนาะ นะครับแล้วก็พวกตั๋วกาชาเนาะตั๋วสี ส้มแล้วก็ตั๋วสีแดงเนาะ อ่าแจกรวมๆแล้วประมาณสองร้อยกว่าใบนะครับทุกคนอย่าลืมมากรอกโค้ดกันด้วยนะแล้วก็แจกพวกทรัพยากรต่างๆนะครับผม อ่าแล้วก็มันจะมี แพ็คนะครับผมให้เราซื้ออยู่นะ เป็นแพ็คพวกอ่าบิ๊กมัมแฮนค็อกหนวดขาวกราฟอะไรพวกนี้เนาะ อารมณ์คล้ายๆมันให้เราเลือกตัวละครเริ่มต้นนั่นแหละเนาะที่มันแจกคูปองมาเนาะหกร้อยสี่สิบแปดนะครับทุกคน ลองไปซื้อดูเนาะผมก็ซื้อไปแล้วครับผมเป็นตัวละครบิ๊กมัมนะเนี่ยเห็นไหม อัพดาวมาแล้วเจ็ดดาวนะทุกคนเห็นไหมครับ แล้วก็พวกหนวดขาวเนาะนี่ผมก็ซื้อมาแล้วแชงคูดพวกนี้ก็มันจะแจกมาเรื่อยๆนะทุกคน อ่าตอนแรกมันจะแจกแฮนค็อกมาด้วยนะหนึ่งตัวนะเห็นไหมผมอัพมาแล้วเป็นหกดาวนะครับ อ่ามันจะแจกให้เราอยู่เนาะ อ่าแล้วก็พวกกิจกรรมเจ็ดวันตรงนี้ก็จะแจกตัวละครเนาะเห็นไหมแจกอูซบแล้วก็ คุมะนะครับ อันนี้ก็ลองมากรอกโค้ดแล้วก็ลองซื้อแพ็คตัวละครดูนะครับผม มันจะแจกให้เราอยู่นะครับในช่วงต้นเกมเนาะ ทำให้เราเล่นสบายๆนะครับผมสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยอยู่ได้แน่นอนครับผมสำหรับเกมนี้ อ่าก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับแจกโค้ดแจก tier list ตัวละครที่ควรหาปั้นใช้ยาวๆยันจบเกมสำหรับเกม Fruit of the New World จากทางค่าย X เซเว่น Game มีส่วนลดเติมเงิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกแพ็คเติมเงิน แล้วก็แจกคูปองเงินสด หนึ่งพันสองร้อย คูปอง ได้รับทุกคนครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ